สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MWP AUTOPART Auto Group นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาประชาสัมพันธ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องตัวของสินค้านะครับผมจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมกรองเกียร์กรองโซล่านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมของของเราได้เข้ามาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าของเราที่เข้ามานะครับจะมีเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างสักสองสามตัวนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการที่จะได้รับกรองเครื่องกรองเกียร์นะครับผมหรือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างของตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ Hyundai เอช วัน นะครับผมของ Isuzu D-Max นะครับผม นี่ครับผม หกศูนย์หนึ่ง ก็มีครับผมใช้กับพวก เอ็ม จี สาม เอ็ม จี ห้า นะครับผม เอ็ม จี ก็ตัวนี้นะครับผม Mu เซเว่น นะครับผม Isuzu ก็ตัวนี้นะครับผมหรือจะเป็น Hyundai ก็กรองนี้เลยนะครับผม หกห้าศูนย์ นะครับผมจะเป็นของ เอ็ม จี จี เอส นะครับผมนี่ครับ หกศูนย์ห้า นะครับจะเป็นของพวก Honda Jazz นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดตัวข้างในให้ดูเลยนะครับของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ สนับสนุนทางร้านเราด้วยนะครับ